ศึกบอลหญิงเอเชียนเกมปี สองพันยี่สิบสอง ที่หางโจวประเทศจีน การแข่งขันรอบแรกก็จบกันเป็นที่เรียบร้อย เตรียมแข่งต่อในรอบที่สอง วันนี้เผยแล้วครับคุณผู้ชมครับว่าไทยจะเจอกับใครบ้าง ซึ่งประเทศไทยเราก็อยู่ในกลุ่ม F เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนครับ กลุ่ม E มีใครบ้างเอ่ย หนึ่ง เวียดนาม สอง เกาหลีใต้ สาม จีน และ สี่ เกาหลีเหนือ ส่วนกลุ่ม F ประเทศไทยของเรา หนึ่ง ไทย สอง ญี่ปุ่น สาม คาซัคสถาน สี่ ไต้หวัน และโปรแกรมในการแข่งขันของประเทศไทยในกลุ่ม F มีดังต่อไปนี้ วันที่ สี่ ตุลาคม ไทยพบคาซัคสถานในเวลา สิบสามนาฬิกาจุดสามสิบ น.และวันที่ สี่ ตุลาคมเช่นกัน ญี่ปุ่นพบไต้หวันในเวลา สิบแปดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น.ในวันที่ ห้า ชินิไทเปพบกับคาซัคสถานในเวลา สิบสามนาฬิกาจุดสามสิบ น.และในวันที่ ห้า ตุลาเช่นกัน ไทยพบกับญี่ปุ่นในเวลา สิบแปดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น.ส่วนของในกลุ่ม E วันที่ สี่ ตุลาคม เวียดนามพบเกาหลีเหนือในเวลา สิบสามนาฬิกาจุดสามสิบ น.และวันที่ สี่ ตุลาคมเช่นกัน จีนพบกับเกาหลีใต้ในเวลา สิบแปดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น.วันที่ ห้า ตุลาคม เกาหลีเหนือพบกับเกาหลีใต้ในเวลา สิบสามนาฬิกาจุดสามสิบ น.และวันที่ ห้า เช่นกัน เป็นจีนพบเวียดนามในเวลา สิบแปดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น.
และเรียกว่างานนี้คุณป้าก็เสียวสันหลังอยู่ไม่ใช่น้อย
คุณป้าถึงกับอุทานบอกว่าอุ้ยตายแล้วจะทำยังไงดีเนี่ยเจอเกาหลีเหนือถ้ากดเกาหลีเหนือแพ้เวียดนาม
ท่านผู้นำคิมจองอึนจะเอาขีปนาวุธลูกใหญ่เท่าบ้านมาถล่มใส่ประเทศฉันหรือเปล่าเนี่ย
ไหวตายแล้วหวั่นไหว
คุณป้าก็ได้คุณป้าเน้นเอาฮาอย่างเดียวในคอมเมนต์
โดยทั้งสี่ทีมในสาย E ได้แก่ เอ หนึ่ง เอ สอง และ ซี หนึ่ง ซี สอง และ สี่ ทีมในสาย F ได้แก่ บี หนึ่ง บี สอง และ ดี หนึ่ง ดี สอง ต้องมาเจอกันหมดในสาย ส่วนทีมที่เคยเจอกันก่อนหน้านี้แล้วไม่ต้องแข่งกันอีก แต่จะเป็นการนำผลคะแนนรอบแรกมาคำนวณ จากนั้นจะเรียงอันดับทีม หนึ่ง สอง สาม ของสาย E และอันดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ของสาย F และถ้าแข่งกันแล้วทีมที่ได้อันดับ สาม อันดับ สี่ จะโดนไปจัดอันดับอยู่ที่ ห้าถึงแปด ส่วนทีมอันดับ หนึ่ง อันดับ สอง ของแต่ละสาย นั่นคือสาย E และสาย F จะต้องไปแข่งไขว้กันในรอบรองชนะเลิศ ทีมชนะจะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ส่วนทีมที่แพ้จะต้องไปชิงเหรียญทองแดง สรุปง่ายๆหมายความว่าทีมไหนที่มีการแข่งในรอบที่สองแล้วได้แต้มมากที่สุดและชนะมากที่สุด ทีมทีมนั้นจะต้องมาเจอกันในรอบรองชนะเลิศ ถ้าทีมไทยสามารถชนะคาซัคสถานและสามารถชนะญี่ปุ่นได้ ทีมไทยก็จะมีโอกาสสูงมากที่จะได้เจอกับประเทศจีนอีกหนึ่งครั้ง
ซึ่งแอดมินก็คิดว่าแชมป์กลุ่ม E น่าจะเป็นประเทศจีนนะ อันนี้ลองคาดการณ์ดูนะครับ เพราะในกลุ่ม E เนี่ยมีเวียดนาม เกาหลีเหนือ จีน เกาหลีใต้ และทีมที่มีโหงวเฮ้งที่จะผ่านเข้ารอบอันดับหนึ่งของกลุ่ม E ก็น่าจะเป็นประเทศจีนนี่แหละครับ
และวันนี้ครับคุณผู้ชมโลกปั่นป่วนอย่างมากคุณป้าเขาได้ออกมาบอกว่าไม่อยากเจอประเทศเผด็จการอย่างเกาหลีเหนือเลย ในขณะเดียวกันที่ประเทศอินโดนีเซียก็ได้ออกมาตอบโต้ชาวเวียดนามว่าคำก็เป็นเผด็จการสองคำก็เกาหลีเหนือเผด็จการ แล้วคุณละเวียดนามมันต่างอะไรจากเกาหลีเหนืออย่างนั้นหรือฮึช่วยตอบฉันที และวันนี้ครับคุณผู้ชมผมจะพาคุณไปรับชมทัศนคติความคิดเห็นของชาวเวียดนาม ที่เขานั้นจะได้พบกับประเทศเกาหลีเหนือ ว่าเขานั้นจะมีความคิดรวมไปถึงทัศนคติอย่างไร รวมไปถึงชาวอินโดนีเซียที่ได้ออกมาตอบโต้ชาวเวียดนามกันด้วย ว่าจะมีเรื่องอะไรกันบ้างวันนี้แอดมินทำการรวบรวมมาเป็นที่เรียบร้อย และก่อนรับชมวิดีโอ ถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินและทีมงานได้นะครับและเพื่อที่คุณนั้นจะไม่ได้พลาดข่าวสารด้านการกีฬาแบบนี้และตอนนี้แอดมินเล่น Facebook เป็นแล้วนะครับเดี๋ยวแอดมินจะทำการทิ้งลิงก์ Facebook ไว้ข้างใต้มีเรื่องอะไรอยากจะเสนอแนะอยากจะให้แอดมินทำคลิปมีเรื่องอะไรอยากจะพูดคุยกับแอดมินหรือมีเรื่องอะไรจะเสนอชี้แนะคุณผู้ชมก็สามารถ add เพื่อนมาเป็น my friend ของแอดมินได้
คุยได้ทุกเรื่องนะยกเว้นเรื่องตังค์ผมเองก็ไม่ค่อยจะมีหรอกครับ
โอเคครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับข้อแรกครับคุณผู้ชมมาจากประเทศเวียดนามเป็นมนุษย์ป้าคนหนึ่งได้มาบอกว่าตายแล้วประเทศที่เจริญอารยธรรมอย่างประเทศเวียดนามจะต้องไปเจอกับเกาหลีเหนือจริงๆเหรอคะเนี่ยฉันว่าเรายอมเจอกับญี่ปุ่นดีกว่านะคะไม่อยากจะให้นักกีฬาเวียดนามของเราต้องไปเจอกับพวกเขาเลยไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างก็ไม่รู้หนึ่งเกาหลีเหนือเป็นใครเขามาจากไหนเราไม่รู้อันดับโลกเกาหลีเหนืออยู่ที่เท่าไหร่อันนี้เจก็ไม่รู้อยู่ๆก็เอาทีมบ๊วยมาแข่งกับเรานี่นะแบบนี้เวียดนามก็ชนะขาดสิคะเป็นไปได้เดียฉันอยากจะให้เวียดนามเจอญี่ปุ่นมากกว่าอีกนะคะแหม แต่มันน่าเสียดายอะค่ะไม่มีโอกาสได้เจอดูจากรายการศึกชิงแชมป์เอเชียสิคะเราเกือบสามารถชนะญี่ปุ่นได้เชียวนะคะห้าเซตนะคะที่ต้องแข่งกันนะคะคอมเมนต์ต่อมาเป็นมนุษย์ป้าชาวเวียดนามอีกคนนึงได้มาบอกว่า
นั่นสิคะไม่รู้ว่าพวกเขาคิดได้ยังไงให้เราเจอกับเกาหลีเหนือทำไมไม่ให้พวกเราเจอกับญี่ปุ่นคือป้าเนี่ยอยากให้เวียดนามเราล้างแค้นค่ะศึกชิงแชมป์เอเชียที่พวกเราพ่ายแพ้ญี่ปุ่นไปมันยังไม่ชัดเจนเพราะนั่นคือการพ่ายแพ้คือสามต่อสองและฉันรู้สึกแอบเสียใจนิดๆที่เราไม่มีโอกาสได้เจอกับทีมชาติไทยอุตส่าห์ผ่านเข้ามาในรอบที่สองแต่ไม่มีโอกาสได้เจอกับทีมไทยมันหมายความว่ายังไงพูดไปพูดมาก็น่าอิจฉาทีมไทยจริงๆเลยนะคะที่พวกเขาได้เจอกับคาซัคสถานซึ่งป้ามองว่าไม่ได้ยากอะไรเลยนะคะเกาหลีเหนือเนี่ยฝีมือก็ใช้ได้ในการเล่นแต่ถ้าเทียบกับเวียดนามคงอีกยาวไกลและป้าอยากจะบอกว่าเกาหลีเหนือไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเวียดนามแต่เป็นทีมไทยญี่ปุ่นจีนเกาหลีเหนือที่ป้าบอกว่าไม่อยากเจอพวกเขาคือประเทศเผด็จการและคิมจองอึนฉันเกลียดคุณ
คอมเมนต์ต่อมาเป็นมนุษย์ป้าชาวเวียดนามอีกคนหนึ่งได้มาบอกว่า
แย่แล้วแย่แล้วพวกเราต้องเจอกับผู้นำเผด็จการเจอกับเกาหลีเหนือประเทศสุดเผด็จการที่สุดในโลกนี้
และถ้าเกิดว่าวันพรุ่งนี้เวียดนามสามารถชนะเกาหลีเหนือไปคือสามต่อศูนย์
คิมจองอึนจะโกรธเราไหมเขาอาจจะส่งรถถังหรือไม่ก็ขีปนาวุธมาก็ได้นะแต่ไม่ต้องกลัว
เวียดนามเราก็มีกองกำลังรักษาชาติสุดแข็งแกร่งอยู่เรื่องของการแข่งขันกีฬา
เกาหลีเหนือถ้าประเทศเขาแพ้เขาก็จะลงโทษนักกีฬาเขาอย่างเจ็บปวดและที่ร้ายแรงไปกว่านั้นเขาอาจจะมองว่าเราเป็นศัตรูตลอดกาล
ประเทศที่เจริญแล้วอย่างเวียดนาม
อาจจะเป็นคู่แข่งขันตัวฉกาจแล้วมาถึงตอนนั้นเวียดนามก็จะตกเป็นเป้าสายตาของคิมจองอึน
เขาพร้อมที่จะทำสงครามกับประเทศเวียดนาม
เพราะฉะนั้นสาวๆเวียดนามปล่อยให้เกาหลีเหนือได้สักเซตหนึ่งนะเพื่อความสัมพันธไมตรีที่ดีเวียดนามและเกาหลีเหนือ
และคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวเวียดนามอีกคนนึงได้มาบอกว่า
แหมน่าอิจฉาประเทศไทยจริงๆเลยนะที่ได้เจอกับคาซัคสถานเป็นทีมที่ง่ายได้ที่สุดในกลุ่มเลยก็ว่าได้พวกเขาเจอญี่ปุ่นเราเจอเกาหลีเหนือและเราเจอประเทศจีนซึ่งในการเจอกับเกาหลีเหนือฉันพูดตรงๆว่าฉันจะเป็นลมทำไมเวียดนามต้องเจอเกาหลีเหนือด้วยเขาไม่ได้แข็งแกร่งกว่าเกาหลีใต้หรอกนะแต่พวกเราไม่อยากเจอเขาเพราะไม่รู้ว่าการชนะพวกเขาไปแบบขาดรอยคือสามต่อศู ศูนย์ จะส่งผลให้คิมจองอึนรู้สึกโกรธเราหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้และสิ่งที่ฉันอยากจะสื่อให้พวกคุณรู้ว่าฉันไม่สนับสนุนความรุนแรงและนักกีฬาเวียดนามเราแข็งแกร่งกว่าเกาหลีใต้และเกาหลีเหนือประเทศไทยจีนและญี่ปุ่นและเวียดนามต้องได้แชมป์เท่านั้นคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวเวียดนามอีกคนหนึ่งได้มาบอกว่าน่าเสียดายที่ไปเจอกับทีมไทยในกลุ่ม E พวกเขาอยู่กลุ่ม F นี่ถ้ามีโอกาสได้เจอกับทีมไทยมั่นใจว่าจะสามารถเอาชนะพวกเขาไปได้แน่ๆคือสามต่อสองและเราจะผ่านเข้ารอบเป็นจ่าฝูงและเข้าไปสู่รอบรองชนะเลิศจนไปถึงรอบชิงชนะเลิศถึงตอนนั้นเราอาจจะได้เจอกับประเทศจีนแต่ว่าเวียดนามดันได้อยู่กับกลุ่ม E ซึ่งอยู่กลุ่มเดียวกับเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้แต่ฉันก็ยังมั่นใจและเชื่อมั่นในเวียดนามว่าจะสามารถเอาชนะเกาหลีเหนือไปคือสามต่อศูนย์เพราะเกาหลีเหนือไม่ได้เก่งกว่าเกาหลีใต้เลยและเวียดนามจะคว้าแชมป์ในครั้งนี้เวียดนามจงเจริญครับผมเชื่อแล้วครับว่าพวกคุณแต่แต่จะเกาหลีเหนือมากมากเลยครับแหมแอบคล้ายกันขนาดนี้จบจากคอมเมนต์ของชาวเวียดนามต่อไปนี้เดี๋ยวเราไปรับชมคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซียกันบ้างนะครับก็ไม่ได้ครับคุณผู้ชมเป็นชาวอินโดนีเซียคนนี้ได้มาพูดว่าพวกคุณก็ถือว่าโชคดีแค่ไหนแล้วเวียดนามที่ไม่มีโอกาสได้เจอกับประเทศไทยเขาและไม่ได้เจอกับญี่ปุ่นแต่ว่าเวียดนามจะพ่ายแพ้ประเทศจีนอย่างแน่นอนและการที่พวกคุณบอกว่าคุณไม่ชอบเผด็จการจะถามจริงเถอะว่าเวียดนามและเกาหลีเหนือมีอะไรบ้างที่ไม่คล้ายคลึงกัน หนึ่ง รักชาติอย่างบ้าคลั่ง สอง เชื่อมั่นคนในชาติอย่างไม่ฟังชาติอื่น สาม บ้าการกีฬาเกินเหตุ และ สี่ สื่อจอมเผด็จการที่ปลุกให้คนภายในประเทศหลงเชื่อข่าวมากกว่าความจริงนอกประเทศอะไรที่เวียดนามไม่รู้ต่างชาติล้วนรู้ดีไม่อยากเจอเกาหลีเหนือขนาดนั้นก็ถอนตัวซะสิแค่นี้ก็หมดปัญหาที่พวกคุณจะไม่เจอกับเกาหลีเหนือแล้วง่ายดายจะตายไปกล้าทำหรือเปล่าเวียดนาม
คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียอีกคนนึงได้มาบอกว่าในศึกครั้งนี้ฉันเชียร์แค่สามทีมนั่นคือประเทศไทยญี่ปุ่นและจีนและฉันสวดภาวนาว่าให้เวียดนามได้ไปชิงที่ห้าที่แปดกับทีมที่ตกรอบไปแล้วนั่นแหละถึงจะเหมาะสมที่คุณไม่อยากเจอกับเกาหลีเหนือเพราะเกาหลีเหนือเขาเก่งกว่าคุณแล้วอ้างนั่นอ้างนี่ว่าเกาหลีเหนือไม่เก่งที่จริงแล้วพวกคุณแค่กลัวพวกเขาคุณกลัวคิมจองอึน <laughs> คุณกลัวคิมจองอึนเขาและคุณอยู่กันคนละประเทศกันนี่คือการแข่งขันกีฬานะพูดอย่างกับว่าถ้าเกิดแพ้แล้วเวียดนามจะถูกเกาหลีเหนือยึดคำจนไม่รู้จะหัวเราะยังไงดีคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียอีกคนนึงได้มาบอกว่าในศึกเอเชียนเกมปีนี้ฉันขอให้ประเทศไทยพวกเขาได้เหรียญทองหรืออย่างแย่ที่สุดก็ขอให้พวกเขาได้เหรียญเงินทีมไทยจีนญี่ปุ่นมีโอกาสสูงสุดแล้วในการที่พวกเขาจะได้เหรียญมาซึ่งมันแตกต่างจากเวียดนามและพวกเขาไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับเกาหลีเหนือประวัติของนักกีฬาวอลเลย์บอลเกาหลีเหนือพวกเขาเก่งกว่านั้นและถ้าเกิดชาวเวียดนามคนไหนได้มาอ่านกระทู้ฉันจงแชร์ออกไปทีมวอลเลย์บอลทีมชาติเกาหลีเหนือที่เป็นตัวแทนของเกาหลีเหนือในการแข่งขันวอลเลย์บอลระดับนานาชาติรวมไปถึงนัดกระชับมิตรทีมนี้เคยได้รับเหรียญทองแดงในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกเมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ และโอลิมปิกฤดูร้อนเมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง จนมาถึงเจเนอเรชันรุ่นใหม่ของเกาหลีเหนือพวกเขาแข็งแกร่งน่าดูอาจจะแข็งแกร่งกว่าเกาหลีใต้ก็ได้ในตอนนี้ซึ่งเวียดนามไม่เคยรู้ประวัติพวกนี้มาก่อนพวกเขาได้แต่คิดไปเองวิเคราะห์ไปเองโดยที่พวกเขาไม่เคยศึกษาเชิงลึกประวัติวอลเลย์บอลหญิงของเกาหลีเหนือที่แท้จริงและเวียดนามพวกเขาก็ไม่ต่างอะไรจากเกาหลีเหนือครับคุณผู้ชมก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับคอมเมนต์ของชาวเวียดนามรวมไปถึงชาวอินโดนีเซียสาระแทบจะไม่มีอะไรเลยก็ยังว่านะครับคุณผู้ชมนี่คือสีสันของการกีฬาเท่านั้นและแอดมินอยากจะให้คุณผู้ชม
รับชมเพื่อความสนุกสนานเฮฮาเท่านั้นนะครับ อย่าไปเครียดเด้อ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชมวันที่ สี่ นี้ในเวลาบ่ายโมงครึ่งไทยจะพบกับคาซัคสถาน และวันที่ ห้า เวลา สิบแปดนาฬิกาหรือเวลา หกโมงเย็นไทยพบกับญี่ปุ่นครับ อย่าลืมส่งแรงเชียร์แรงใจไปให้สาวไทยเราเยอะๆนะครับและถ้าเกิดคุณผู้ชมดูแล้วชอบใจชอบใจคุณผู้ชมก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อให้กำลังใจแอดมินได้นะครับและเพื่อที่คุณนั้นจะไม่ได้พลาดข่าวสารด้านการกีฬาสำหรับวันนี้กับผมและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same.